สบายดีปะลุง
มาเด้อกินข้าวพี่น้อง
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อปะลุง
สองช่องพี่น้องจวด
ตรงนี้บ่ได้ไปทางใด
อัน ถ่ายถ่ายแต่ตำหน้าเพราะโอ๊ยถ่ายแต่ตำหน้าให้เบิ่งเนาะเพราะว่า เอ้ากินข้าวนำกันเลยพี่น้อง
357 91 ITV ก็ยังได้เบิ่งคือกัน
อย่ากดได้โทรศัพท์ข่อยสิหยุด
เข้านะ
เวลาสัมภาษณ์ดาราน่ะจักเท่าใดช่องเนาะ ก็ยังเบิ่ง อาหารโปรดของฉัน
แม่ก็ขอเงินแน่เลย อย่าไปเฮ็ดโทรศัพท์แม่ได้ลูก
มีทั้งป่นเฮ็ดพี่น้องไอ้ตำหุ่ง
ยังในอาหารเฮาน่ะลืมเลย
แกงหน่อไม้
แก
แล้วก็ต้มแซ่บ
งหน่อไม้ ต้มแซ่บตำบักหุ่งป่นเห็ด โอ้
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดกอ
อันนี้ดิเฮ้ย
กอมาดอกเดียว
ที่ได้แต่มันห่อนเด้อเนาะ
แม่น แกงไม้ครับเนาะ
เก็บซะก่อนตัวนี้ อิ่มแตงโมเด้อพี่น้อง กินแตงโมก่อนเผา จักกะสิมาตายตอนแรกสิแรกจะเป็นภาค โอ้ย บ่ได้ความหลวมมือ เย็นทอด เอา กูอยู่พี่เอียกูอยู่พี่
<laughs> อีหยัง อีหยังลงเนี่ยเพราะว่าเสือพอมัน
มันคือเสือไปยัง
ยังน้อยกูอยู่พี่
น้ำที่เสือ
เอาพี่ได้เร็ว
หมู
สาครไปจ่ายขาหมูไป
เออ
ไปซื้อหมูเอา
ไปเลย
เอา
บ่ไปดอกเขาเจ้าเขามาเอง ห้องประตูเปิดอยู่เลย
เอาไหม เอายังน้อยหิวข้าวบ้างนะ
อย่าแสลเอียงเลยขึ้นมา
กินว่าแตงโมปะ
หนูหน่อยที่
กินข้าวเด้อพ่อข้า
ข้าวก็บ่กินหนู
ได้มากินข้าวป้อนๆหน่อยเนี่ย
โพดโพดว่าโดดคายหมูเนาะจะสิหมุดกับเพื่อนกู โอ้ยหมุดเขาซะ
นี่จอดเลย
อันนี้หล่อนี่
กินข้าวเด้อ
บริการทั้งพี่ ว่าเป็นตลาดน้อยเอาลูก
น้องแกงทำไมแซ่บ
แม่น้องเที่ยงยังไม่ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย ยังสิเฮ็ดกับข้าวให้ยายอยู่ จักยายเพิ่นสิกินหยัง เอออุ๊ย มัน
มันจีบจะบอก
จิกข่อยเฮ้ย ผากไว้ก่อนเอี้ยง
ที่บ่ได้อยู่เฮือน
ไปเบิ่งกันไอ้กี่หน่อยเมาหมูก่อน
อืม
เมาเป็นโตบ่ไอ้กี่หน่อย เรายังบ่ได้ไปขายเลย
งามกว่า
สดๆเลยวะนี่
ของเสา ตัวแรกนี่เลย
อืม
อันนั้นเป็นสันคอบ่หรือไง
แม่นเป็นสันคอ
โอ้ยของตีน จอดไป อย่ามาใกล้รถเลยลูก
พี่น้องไปเบิ่งกินหน่อยก่อน
เจ้าของส่งเขาก็มา
ซื้อมาแล้ววงไหนเนี่ย2 โลแล้ว
นั่ไปต่ออีกเขาก็ได้
จะนั่ไปกันแหละ
มีจักโลเอาเบิดแล้วนะไอ้กินอ่ะ
แล้วเราก็ไปขายตลาดเลย
เอารถไปตลาดบ่ เอาไปให้เราขายตลาดก็สะ
ตลาดบ้านไหน
จักโล
ในบ้านนะบางทีก็ออกไปหาตัดหญ้า
บ้านหัวขยองบ่ เออตลาดหัวขยองมัน
วันอาทิตย์
เพื่อญาติพี่น้อง ซื้อไปแต่ละเทื่อนะเขาขอซื้อต่อ
อะไรอะไรอะไร
อ่ะเจ้าก็อันซื้อมาขายเลย
อะไร
มันก็ติดสุดเนาะ
แกงหน่อไม้แซ่บๆพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ใส่กระปูเน่า
นี่สิขายบ่ออกนี่สิเป็นตำบักหุ่งเบิ่งเลย
มันละหอม
แกงหน่อไม้มาขโมยซีนมาหมด
อืม ต้มแซ่บเจ๊ก็เราแซ่บเนาะ
โอ้ยคืออ่อนแท้
เดียด
โอ๊ยมึงอย่าโยมนะ
ๆกินอย่างนั้นนี่
มันคือกันนั่นเด้โดยด้วยกัน
เอาบ่ปิ้งไก่เธอกินหน่อย
หาบ่วงบ่เด่นบ่วง
มันให้
ไปโลดไปเล่นน้ำมันไง
ไปอยู่ในไม่ยานทานน้ำมันร้อน
ไปเขาไปแล้วมันหลอกมันเดียว แซ่บบ่เอาไปไหม
หมอ
อีเราจะยุบกับปุ่นบ่
แกะแล้ว
แซ่บแซ่บนะแต่เราทำแล้ว
มาใกล้มัน
เป็นยังต้มแซ่บเจ๊ก็แล้วนะมัน
การมาใกล้มอมาจิตเร็วๆเบิ้ง
โอเคอยู่
เคบ่มันเนี่ย
มอมาไปแซ่บคือกัน
ผ่านอยู่
อืม
สมมันเทิงมันก็เป็นนักกินอยู่
จองแบบ
โอ้ยตัวใหญ่เลย
โอ้ยนอนหลับอะไรมัน กินข้าวมาราธอน คอยนั่งอยู่นี่แต่เก้าบริเฮิงปะนี่จนสอง
มันนี่คือนางใกล้ผู้สาวใช่บ่
เครื่อง ยังบ่ทันออก
นางใกล้พี่อ้ายมันนี่นะ
กี่ลาย
อืมเข้ากันอยู่แล้วเนาะ
ขึ้นได้
เออ
อย่าใกล้เขาลายเขากินข้าวบลงเอา
อืม
เขาเมียนบ่
ยังไง
เฮ้ยจะจ่ายเงินเขาบ่บ่เฮ้ยเขาเอาเงินอยู่จักกี่หน่อย
ตั้งแล้วก็ไม่ได้ เขาบอกเงินครับ
เฮ้ย อะไรจอดดับรถก่อน
ครับ
บ่พอเหลือเกิน
มาอยู่เขานะ
จักโลกก็
ถือว่าหาโลกเครื่องครั้งแรกนะ
เอา
เครื่องโล 75
เอา เอาอันโทรศัพท์มาไล่ให้เราดูก่อนกับบริกิตเลย
ขาย75บ่ ขายได้เท่าไหร่75เฮ้ย
จิ้มห่างยัง
ขาย75 บาทครึ่งโลเริ่มโล150
อัน6 โลครึ่งไปหาโลครึ่งบอก
อืม เพิ่น หาโลเครื่องมาใส่อีก4 โล บ่ได้อีก2 2 2อะไรเครื่องในก็2มันว่าติ อืม ขาย70บ่75
เอาเงินมัน
จ่ายไปจ่ายไป จบ
เอา30มาแลก โอ้ย75
เจ้าหา
25
เพิ่นจะ
ตบท้ายเดี๋ยวของหวานพี่น้อง
เอา25 บาทมา
มีบ่
30เป็นไร
เอานะ
เจ๊เกาเหลา
ทำนา
วันนี้นะต้มแซ่บมันโอเคเด้อ ถามมาแซ่บบ่ฮะกูกินไปซื่อๆกูหิว
กูหิว
เขาบ่ได้ปรุงเนาะ
เอาสิ
ไปหอดใจจะคิดได้นะ โอ้ย
เราบ่มีเครื่องคิดเลข
ทีหลังก็โทรมาบอกเฮาก็ได้เบอร์โทรนะบ่าวเบนั่น ว่าบ่พ่อเท่านั้นเท่านี้ จะลงข้ออีกเลย
เอากระทวงตอนมันยังเงิน
ยังใหม่
เดี๋ยวเราแบบลืมอ้าวหมูกินเบิดแล้ว
มาได้แล้วเธอก็ขายให้เขาเหอะ
ขายให้พี่อ้ายบ่
อืม
ร้อยร้อย
โดยคนนี้อะไรบ่ค่อยเป็นตะแบบ
งาน
อะไรแบบ
จะเป็นยังใส่
ลงหน้าลงหลัง
เอามานอนดาวมาแรงเด้อ มันอยู่น้ำยาโรงเรียนงัวอยู่บ้านบ่
บ่เมื่อคืนนี่เสียงอีมินมาข้างอ่ะ หึ
เสียงไก่อยู่นอกปี
นี่ดกปานนี้อีมินยังบ่นอนบ่วะ
จ้า
ขึ้นมามันรับเลย ง่ายกว่ารับ
อิ่มบ่น้องมอส ก็สิอิ่มเนาะ อืม ปกติมันบ่ได้กินเฮิงปานนี้นะ
หิวแห้ง
เบิดพลังงาน
คนบ่ค่อยหลาย
กับข้าวกับเรือ มาหุงกับตำหลายโพดแล้ว
เออไว้เดี๋ยวไว้กินเขาเอง
หลายอย่างกิน สี่อย่าง
มาแล้วปัดหิวบัดคำๆมา แล้ว
อืม
โตจังขนาดเนาะ
แล้วอาหารแรง
มันจะเป็นคนลูกนะ
มันนี้มานั่งกินแข่งกับผู้สาวไว้บ่นี่ปกติ บ่ลูก
อืม
เมตตาเอ้ยอยากจะได้ลูกเคยกับบานนี่แหละ เออ
21,000 คนติดตาม
น้องมอดนะ
อืม
อ้าว
ทั้งลูกเคยลูกไผ่ฮะ
เจ้าของยังเงิน
อร่อยไป
เจ้าของสองยังถ่ายบ่เป็นอยู่
อืม
อ้าแกมาทานเท่าไหร่นะฮะจีดำเถอะ
เลือแต่น้องเน็ตเด้น้องเน็ตบ่อยากเปิดซ่องบ่ <laughs> วันนี้เลยแม่ตาสิไปขายข้าวซื้อโทรศัพท์ให้ลูกอีก
ไปทีละคนก่อน
เขา
คนหนึ่งในเงินก่อน
เขาก็เบิดแล้ว
บ่แม่นเธอไปขายข้าวบ่ลูกสาวอ่ะ
คือว่ามื้อไหนก็ขายแหละ
กูส่งเขา ส่งเขาเปลือกให้เขาจาน เขาเปลือก ไปขายข้าวเนี่ย
ไปกับไผน่ะ
หรือใช่ถอน
เออใส่รถไถไป
ไปขายห้องสีไง
เออบ่เลยนะเขาเอาข้ามหมูไปอ่ะ
อ๋อ เพราะถ้าพูดมันก็จะได้ราคานั่นเลยแพงไงครับ ไปส่งเอง
คนงานเกียร์เสด็จก็เริ่มลอยล้อแล้วมาวะ
มันเด็กเลยสิทน
อืม ปลาตัวกะเหลา
แค่พี่น้องจ้า
แกงมาครับครับ
กะเหลาต้มมึงอะนะ
เรียกเลย
บ่แม่นว่ามันแซ่บเด้อเขาว่าเขาหิว บ่ได้กินเฮิงแล้วต้มแซ่บนะ แกงทำไมก็แซ่บได้ ใส่ปูเน่าคือเก่า
อืม
ตำหุงยุบกระปุ่นแม่น้องเอ้ย
ครับแกงมัน
จะได้แต่บ่มีน้ำมันเนาะ
มาค่ะทงแหลนจะเด้อ
ลาเลยเด้อพี่น้อง อยู่ดีแม่งประสกุลทุกคนพอกันใหม่คลิปหน้าสบายด
เอารถบีมนะเมื่อเมื่อกันแล้ว
ี